สวัสดีค่ะสองนำ channel นะคะ คลิปนี้ก็จะมาเปิดกล่องพิมรี่พายอีกแล้วนะคะ กล่องพิมรี่พายของเราในวันนี้ ก็จะยังอยู่ในเรื่องของสายมูนะคะ ทุกคนสายมูห้ามพลาดนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าแม่เนตรสั่งอะไรมานะ ทุกคนนะ แกะของกันเลยนะคะเดี๋ยวบอกก่อนว่าไม่ได้สั่งจากเพจพิมรี่พายขายทุกอย่างนะคะ รอบนี้ไม่ได้สั่งจาก TikTok Shop ค่ะทุกคนนี่นะไอ้ TikTok Shop นะคะ คือสั่งใน TikTok อ่ะทุกคนมันจะมีส่วนลดนะคะนู่นนี่นั่น <laughs> ก็เลยสั่งใน TikTok นะคะ แกะของกันเลยแกะเลยแกะเลย แกะ ค่ะ แม่เนตรสั่งเป็นหลายๆคนก็คงจะสั่ง นี่นะคะ เป็น แผ่นทองค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอนะคะ ที่พิมรี่พายพาไปเที่ยววัดแชกงหมิวนะคะ ทุกคนไปดูกันเลย
วัดนี้เป็นวัดดั้งเดิมขององค์แชกงค่ะ สร้างมา 400 ปีแล้ว กังหันค่ะ เดี๋ยวจะนำพาของของคุณลูกค้าเนี่ยเข้าไปสู่ด้านในค่ะ เข้าไปสักการะองค์แชกงด้านในค่ะ และนี่คือองค์แชกงองค์ดั้งเดิมนะคะ ที่มีอายุ 500 ปี เรานำของที่ เป็นแผ่นทองของพิมพ์นะคะ มาที่นี่ ขอพรกับองค์แชกงแบบใกล้ๆทุกครั้งค่ะ และครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายของปีนี้ค่ะ เดี๋ยวพิมพ์จะนำข้าวนะคะ กลับไปฝากเพื่อนรักนะคะ ให้เพื่อนรักผสมกับข้าวไว้หุงทานเป็นสิริมงคลค่ะ ขนลุกเพื่อนขลังมากที่นี่ เกือบ500 ปีเป็นวัดดั้งเดิมก่อนจะมีวัดใหญ่ แล้วก็ เราทำแบบนี้ทุกครั้งเพื่อนถึงขอได้ไหว้รวยไง
และนี่นะคะก็เป็นมู8นะคะที่ไม่ได้สั่งมานะ818 บาทนะคะ นี่นะคะเป็น มาในรูปแบบของเป็นซองแบบนี้นะคะ ซองก็มาหยีสีแดงทุกคน เปิดดูเลย นี่นะคะ แวบ สดๆกัน มีใบรับประกันคุณภาพทองด้วยนะคะ 96.5% นะ นี่นะคะ นี่ก็คือแผ่นทองของพิมรี่พายนะคะ จะเป็นแบบนี้นะ อันนี้ของวัดแชกงหมิวนะคะ แล้วก็จะมีทองนี่นะคะ 0.1 กรัมนะทุกคนนะ ขอได้ไหว้รวยนะคะเขาจะมีวิธีการ บูชานะคะทุกคนนะ วิธีบูชา แผ่นทองนะคะ แผ่นทองใส่กระเป๋า ให้เอาด้านที่เป็นหน้าองค์แชกงนะคะแนบกับบัตรประชาชนทุกคน ส่วนด้านที่เป็นกังหันด้านนี้นะคะ กังหันก็จะเป็นด้านนี้นี่นะคะ แนบกับเงินนะคะ หรือธนบัตรของเรานะคะ นี่ตามรูปเลยนะเขาจะมีวิธีแล้วก็บอกไว้ด้วยนะคะ ว่าทำยังไงนะคะ นี่อันนี้จะแนบกับ แบงก์หรือธนบัตรนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นแนบกับบัตรประชาชนทุกคนแล้วก็ใส่กระเป๋าประมาณนี้นะคะ ส่วนใครที่จะนำแผ่นทองใส่ไว้ในเคสมือถือก็ได้นะคะ ด้านองค์แชกงแนบกับมือถือ ด้านองค์แชกงก็คือด้านนี้นะคะ แนบกับมือถือนะคะ ส่วนด้านกังหันให้เอาออกข้างนอกนะคะนี่กังหันออกด้านนอกเพื่อที่จะรับทรัพย์นะคะ นี่ก็ตามรูปนี้เลยนะทุกคนนะ นี่นะคะ หมู่8ที่แม่สั่งมานะคะ ราคา818 บาทนะคะ นี่ก็ถึงมือแม่เนตรเรียบร้อยแล้วนะคะ และจากคลิปของพิมรี่พายที่ให้เพื่อนๆดูนะคะ ทุกคนเขาว่ามีข้าวสารด้วยนะคะ แล้วก็อยู่ในมือแม่เนตรเรียบร้อย channel นี่นะคะ ก็คือใส่มาด้วยในกล่องนี้นะ ก็ได้มา 1 2 3 4 5 6 7 ประมาณ 7 เม็ดนะคะ 6 เม็ดเต็มและ7 เม็ดเล็กแบบนี้นะคะ นี่เพื่อเป็นสิริมงคลนะทุกคนค่ะคือที่พิมรี่พายพูดนะคะเขาบอกว่าบางทีไปก็คือมันหมดนะคะ ทุกคนนะแต่รอบนี้คือมีนะคะ แล้วก็นางก็เอามาทั้งหมดเลยกลับเมืองไทยนะไม่รู้ว่าจะเอาไปหุงหรือเปล่านะคะ อาจจะเอาไว้บูชาแบบนี้นะทุกคนนะนี่ก็จากวัดนะคะพิมรี่พายก็แบ่งให้สำหรับลูกค้าที่ CF แผ่นทองของพิมรี่พายไปนี้นะคะ ก็ใคร CF มาบ้างได้ผลยังไงมาคอมเมนต์กันใต้คลิปแม่เนตรด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่เนตรก็จะลองใช้ไปสักพักนึงได้ผลยังไงก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆชมอีกครั้งนะคะสำหรับ แผ่นทองวัดแชกงหมิวนะทุกคน ก็ขอให้ปังๆเฮงๆเหมือนพิมรี่พายนะคะ นี่ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้สองนำ channel ด้วย คลิปนี้ไม่ได้ลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย